โครงการห้วยเดือนห้า หมายเฮาครับมื้อนี้ บรรยากาศครับ หมู่หลุมคือเก่าครับ คันซาดิส สายตังเมครับ หมายเฮาสิลงอยู่ฝั่งพุ้นครับ ขี่รถเลาะป่าไปเลยครับ ไปครับ ไปลุ้นกัน มากับโปรเสียงครับ มือเหลื่อม เหลื่อมอย่างเดียว
เหลื่อมครับ เหลื่อม
<laughs> ถึงโตละ
ปลาห้าตัว หกตัว
พอได้จี่เที่ยงอยู่เนาะ
พอได้กินเที่ยง พอได้ปิ้งเที่ยงอยู่
เออ กินข้าวป่าครับ ตกปลากินข้าวป่า อาศัยเหลื่อมมันดอกครับมื้อนี้ ปลาค่อบ่กัดลมแฮง ถ้าเบิ่งช่วงบ่ายครับ ติดบ่ล่ะ
ติดครับ ติด ติด
ใส่ดีไปหน่อย
อะไรครับ
จี่ปลากินข้าวเที่ยงกันครับ
เดี๋ยวไร
เอาบรรยากาศมาฝาก
พอแล้ว พอแล้ว ไปสิบ่ติด มันก็จี่ปลา ปลาสูด
ปลาค่อได้ตัวหนึ่ง
ปลาสูดกับปลาช่อน
ปลาสูดหกตัว ลมดีขนาด หาแต่ตัวใหญ่มัน เออ นี่เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวใหม่หนึ่งนั่น ฝีมือโปรเสียงปลาสูด ผมได้ตัวหนึ่งครับ ปลาค่อ ลมแฮง พาเที่ยงพร้อม
พอได้ พอได้จี พอได้เปียง
กินข้าวป่ามื้อนี้
พอได้เปียง จี
เสียบต่ำๆ แหน่มันล้ม เออ โอ้ ได้ฟีลดีแฮง หายากเลยครับบรรยากาศแนวนี้
เสียบมันก่อน
ลงอีกสูงโพด
หนาวเนาะ
เออ
เอาแต่อันนี้ ปลาอะไร นี่
ย้ายฟืนออก มันเหลือแต่ถ่าน เคลียร์ถ่านเขา ฟืนออก ไคดอกฟืนหลายอยู่ เลาะเขื่อน ปานยังล่มอยู่ เออ เออ ละ เต็งกันเลยบ่
มันบ่ได้ มันเนี่ย มันนำ
อื้อหือ ถ่านดีขนาด
โอ้ เริ่มหอมละ เริ่มหอมละ
เริ่มหอมท้องฮ้อง ถ่านดีแฮงเนาะ ເອົາຖອກມັນເຂົ້າເຊື່ອງຕົວລຸ່ມນີ້ ມັນບໍ່ຂົມບໍ່?
ຜິດເລີຍ.
ເອີ.
ດຽວຈັກໜ່ອຍກ່ອນ.
ຈັກໜ່ອຍແລ້ວພໍດີ ໃກ້ຊິໄດ້ການລະ. ຫັກໃໝ່ຕິລະ ນັ້ນ ກົກເມັກນັ້ນ. ໄປເກັບເອົາໃບເມັກມາຈ້ຳແຈ່ວນຳເຊື່ອງ. ຜັກເມັກພໍດີເລີຍເປັນຜັກ. ເອີ. ຜັກກໍຫາເອົານຳເລາະເຂື່ອນນີ້ແຫຼະຄັບ ຜັກຫຼາຍ ແກ່ເບິດເນາະ. ນີ້ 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 ນີ້ຍອດນີ້ ເທິງຢູ່ຕາ ຖ້າກິນບໍ່ເບິດດອກ ຍອດອ່ອນມັນນີ້. ເອີ.
ເທົ່າໃດຢູ່? ເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດ? ດຽວຢູ່. ປົ່ນນິດດຽວ.
ຫັກເອົາງ່າມັນ. ໃບມັນຫ່າງໂພດເນາະ. ພີ່ມາເອົາຕົ້ນນີ້ກໍໄດ້ເທື່ອ.
ເອົາໃຫ້ມັນ.
ນີ້ ຢ່າໄປເອົາອັນນັ້ນ ກົກອັນນັ້ນນັ້ນ ມັນຄັນນັ້ນ ກົກນ້ຳກ້ຽງ.
ນ້ຳກ້ຽງມັນແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນນະ.
ບໍ່ແມ່ນກໍບໍ່ເອົາຫົວເດີ.
ແລ້ວຈະເອົາຈົ່ງໄວ້ຊິ.
ນີ້ໃບນີ້
ພໍໄດ້ ພໍໄດ້ປຸງ ພໍໄດ້.
หาแนวไปวางเสบียง วางห่อข้าว เก็บเอาผักนำแน่นั่น ผักนั่น นี่ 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 ผักหยังก็เสียง ชื่อมัน ผักกูดป่าครับ กูดน้อย ละลาวมาโลด แล้วว่ามันเกลือเลย กินได้ครับนี่ ผักกูดป่า ปวดหาพอดี กินหันบ่เขา บ่นั่งนี่ บ่แดดบ่ เออ นั่งหันก็ได้อีดอก ตีผักเฮา แบบลูกทุ่งเลยครับ ปลาเฮาครับ ใกล้สิได้ ใกล้สิสุกแล้ว ครับ ครับ ดำแล้ว ผ่านแล้ว สุก 100% โอ้ สุดยอด สุดยอด ปลาสุกแล้วเสียง ได้ที่เลยนี่ เอาผักออกติ
ใส่เลย
โอ้ แบบบ่ถอดใหม่เลยบ่ เออ นี่ ใส่ทั้งกองผักเลย ใส่แจ่วเฮา แจ่วมาตั้ง ครับ แจ่วยั่วๆ เลย เหี่ยเบิดแล้วบ่แจ่ว
อ๋อ พอได้อันนี้
เอาน้ำใส่เนี่ย เออ หนาวใส่พร้อม เบิ่งเนื้ออันละเสียงสูงกว่านี้
ถูกแล้ว เสร็จล้าง พอนี่
มาเด้อครับ กินข้าว กินข้าวแล้วจั่งสิลุยต่อครับ ช่วงบ่าย แซ่บๆ ครับผม เอาบรรยากาศกินข้าวป่ามาฝากครับ เอาข้าวให้เจ้าปูมันกินกันครับ ปิ้งปลาสุกแล้ว
แล้วก็เจ้าเขื่อน เจ้าฮ่อง เจ้าห้วย สามรวมร้าน แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มา แซ่บ
พิธีนายพรานเพิ่น